มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
สวัสดีครับ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศพบคุณผู้ฟังครับ เราอ่านและศึกษาคัมภีร์ไบเบิลหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์แบบอธิบาย ขณะนี้ก็เป็นพระธรรมวิวรณ์ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ในยุคสุดท้ายจะเรียกว่าวันสิ้นโลก ก็ได้ นอกจากจะศึกษาด้วยกัน ทางรายการได้จัดเตรียมบทอธิบายพระคัมภีร์ซึ่งบทอธิบายนี้มีค่า หาไม่ได้ตามท้องตลาดหนึ่ง มีค่าในความหมายคำสอนอีกหนึ่ง ครับเรียกว่าเป็นของหายากและก็มีประโยชน์ ส่งมอบแด่ท่านครับ เขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เราศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามข้อหนึ่งผ่านไป บทนี้ก็เขียนเรื่องสัตว์ร้ายสองตัวครับ เรามาดูกันข้อสอง ข้อสองบอกว่า สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าได้เห็นนั้นตัวเหมือนเสือดาวและตีนเหมือนตีนหมี และปากเหมือนปากสิงห์ และพญานาคได้ให้ฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่และที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายนั้น คุณลักษณะของสัตว์ร้ายนี้ ประหลาดจริงๆ ใครเคยเห็นนะ ในท้องทะเล บนบกในอากาศ ก็น่าสนใจมากครับ ท่านยอนสังเกตว่านี่เป็นสัตว์ร้ายที่ประกอบกันขึ้น เราเริ่มต้นข้อเท็จจริงที่เจาะจงบางอย่างเกี่ยวกับปฏิบัติของพระคริสต์ แล้วก็รวมเอาลักษณะของสัตว์ร้ายอื่น ซึ่งหมายถึงอาณาจักรซึ่งท่านดาเนียลได้เห็นในนิมิตของท่านในพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ด มี ข้อสังเกตดังนี้นะครับ ข้อแรกครับ สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าได้เห็นนั้นตัวเหมือนเสือดาว มามอง ที่ลำตัวนี่เหมือนเสือดาว ต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าก็ได้มองดู นี่แน่สัตว์อีกตัวหนึ่งเหมือนเสือดาวบนหลังมีปีกนกสี่ปีกสัตว์นั้นมีหัวสี่หัวและมันรับราชอำนาจ จากพระธรรมดาเนียลบทที่เจ็ดข้อหก เร่งถึงอาณาจักรกรีกมาซิโดเนีย กรีก มีชื่อเสียงในเรื่องความปราดเปรื่องและความก้าวหน้าทางศิลปะและวิทยาศาสตร์ มีชื่อเสียงเพราะปรัชญากรีก สถาปัตยกรรมและวรรณกรรมที่ยอดเยี่ยม ภาษากรีกเองก็เป็นภาษาที่ยอดเยี่ยม อาณาจักรของสัตว์ร้ายจะมีวัฒนธรรมภายนอก ซึ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่ครับ เป็นความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรกรีก ประการที่สอง และตีนเหมือนตีนหมี ตรงนี้เราก็นึกถึงสัตว์ร้ายตัวที่สองที่ท่านดาเนียลได้เห็นในนิมิต ดาเนียลบทที่เจ็ดข้อห้าบอกว่าและดูเถิดมีสัตว์อีกตัวหนึ่งเป็นสัตว์ เป็นตัวที่สองเหมือนหมี มันขยับตัวข้างหนึ่งขึ้นมีกระดูกซี่โครงสามซี่อยู่ในปากของมันระหว่างซี่ฟันมีเสียงบอกมันว่า จงจงลุกขึ้นกินเนื้อให้มากๆนี่ก็เล็งถึงอาณาจักรมีเดียเปอร์เซีย ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องความโอ่อ่ายิ่งใหญ่เมื่อเป็น เจ้าโลกนะหรือเป็นมหาอำนาจของโลกในสมัยก่อน อาณาจักรของสัตว์ร้ายจะมีความโอ่อ่ายิ่งใหญ่และมั่งคั่งอย่าง มีเดียเปอร์เซียครับ มีนี่เล็งถึงมีเดียเปอร์เซีย ประการที่สาม และปากเหมือนปากสิง ปากเหมือนปากสิงทำให้นึกถึง สัตว์ตัวแรกที่ท่านดาเนียลได้พยากรณ์เอาไว้ในดาเนียลบทที่เจ็ดข้อสี่ บอกว่าตัวแรกเหมือนสิงมีปีกนกอินทรีเมื่อข้าพเจ้ามองดูนั้นขนปีกก็ถูกถอนออกไปและมันถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน และให้ยืนสองเท้าเหมือนคนและมอบใจของมนุษย์ให้แก่มัน นี่เป็นการปกครองโลก ด้วยอำนาจเด็ดขาดของอาณาจักรบาบิโลน เมื่อครั้งที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ สั่งให้ประหารนักปราชญ์ของพระองค์ และต่อมาเตาไฟก็เตรียมไว้สำหรับคนเฮบรูสามคน บอกเอาเข้าไปเผาไฟเลย ไม่มีใครกล้าขัดขวางหรือคัดค้านพระองค์นะครับ เนบูคัดเนสซาร์เนี่ยเป็น ศีรษะทองคำตาม รูปประติมากร เล็งถึงอำนาจเด็ดขาด แม้ว่าบุรุษแห่งบาปจะเป็นนิ้วเท้านิ้ว หนึ่งในรูปปฏิมาปฏิมากรที่ดาเนียลเห็น ประกอบด้วยดินปนกับเหล็ก เขาก็จะปกครองด้วยอำนาจเด็ดขาดและ เป็นเผด็จการอย่างกษัตริย์ เนบูคัดเนสซาร์ ตรงนี้ครับรวมๆกันเนี่ย จอมเผด็จการหรือว่าผู้มีอำนาจ คนสุดท้ายของโลกเนี่ยจะขึ้นมาสูงสุด ในที่นี้บอกว่าอยู่ภายใต้การครอบงำของความชั่วความมืดหรือซาตาน พลังอำนาจที่เขาได้รับนั้นมาจากซาตานซึ่งยกเขาขึ้นมา ให้อำนาจและพละกำลัง สำหรับเขาในการเป็นเผด็จการโลก เขาเป็นผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับซาตานมากที่สุดในพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบอกว่าซาตานได้เข้าสิงในยูดาห์อิสคาริโอตตอนอยู่ใน ลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสาม องค์พระเยซูก็ใช้ภาษาเดียวกันครับเมื่อพระองค์ได้ตรัสกับเปโตรในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกข้อ ยี่ สิบสาม ทีนี้แอนตี้ไครสต์หรือว่าบุรุษแห่งบาป เป็นซาตาน มาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ บอกได้นะครับว่าใช่นะครับ ซาตานเข้าไปในตัวเขา อาจารย์เปาโลเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าคนนอกกฎหมายนั้นจะมาโดยการดลบันดาลของซาตานพร้อมกับการอิทธิฤทธิ์ต่างๆและหมายสำคัญและการอัศจรรย์แห่งความเท็จ และอุบายอธรรมต่างๆสำหรับคนเหล่านั้นที่จะต้องพินาศเพราะเขาทั้งหลายไม่ได้รักความจริงเพื่อจะรอดได้ จากพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบ สัตว์ร้ายแผลที่ถูกฟันปางตายข้อสามบอกเอาไว้ว่าดังนี้ครับ หัวหัวหนึ่งของมันดูเหมือนถูกฟันปางตาย แต่แผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้ว คนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจ ข้อนี้และ บทที่สิบเจ็ดข้อแปด ทำให้หลายคนคิดว่าซาตานทำให้สัตว์ร้ายตัวนี้ฟื้นขึ้นจากความตาย สัตว์ร้ายที่ท่านได้เห็นนั้นเป็นอยู่ในกาลก่อนแต่บัดนี้ไม่ได้เป็น และมันจวนจะขึ้นมาจากบาดาลเพื่อไปสู่ความพินาศแล้ว และคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกซึ่งไม่มีชื่อจดไว้ในในหนังสือแห่งชีวิตตั้งแต่แรกทรงสร้างโลกนั้นก็ประหลาดใจ เมื่อเขาเห็นสัตว์ร้ายซึ่งได้เป็นอยู่ในกาลก่อนแต่บัดนี้ไม่ได้เป็นและกำลังจะเป็น วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อแปด พญามารซาตานไม่มีฤทธิ์เดชที่จะทำให้ใครฟื้นขึ้นจากความตายได้นะครับ พระคริสต์ผู้เดียวทำให้คนฟื้นขึ้นจากความตาย พระธรรมยอห์นเป็นพระธรรมกิตติคุณยอห์นบันทึกถ้อยคำของพระคริสต์ว่า เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมามีชีวิตฉันใด ถ้าพระบุตรปรารถนาจะกระทำให้ผู้ใดมีชีวิตก็จะกระทำเหมือนกันฉันนั้น เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเวลาที่กำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อผู้ที่ตายแล้วจะได้ยินพระสุรเสียงแห่งพระบุตรของพระเจ้า และบรรดาผู้ที่ได้ยินจะมีชีวิต อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และจะได้ออกมา บรรดาผู้ที่ได้ประพฤติดีก็ฟื้นขึ้นสู่ชีวิตบรรดาผู้ที่ได้ประพฤติชั่วก็จะฟื้นขึ้นสู่การพิพากษา จากพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ข้อยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า บอกให้ทราบว่าพระคริสต์เท่านั้นที่ เรียกคนตายให้ฟื้นได้ ซาตานทำไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ครับก็ถือว่าการฟื้นในข้อนี้เป็นการฟื้นแบบเทียมไม่ใช่ของจริง ผู้ที่ถือว่าซาตานทำให้สัตว์ร้ายนี้ฟื้นขึ้น ถือว่าสัตว์ร้ายนี้เป็นคนคนหนึ่งเท่านั้น คริสตจักรยุคแรกเชื่ออย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่เห็นด้วยบางคนคิดว่าเขาเป็นยูดาสอิสคาริโอตบางคนก็ว่าเป็นกษัตริย์เนโร สัตว์ร้ายนี้เป็นใคร ครับ มี พวกที่ถือว่าสัตว์ร้ายนี้เป็นอาณาจักรโรมันและก็ระบบปกครองแบบโรมัน ซึ่งได้ล่มสลายจะนำกลับมา ฟื้นฟูหรือนำกลับมาใช้อีกนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเกิดขึ้น แต่ไม่คิดว่าสัตว์ร้ายนี้ฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆนะครับ และมาดูอาณาจักรโรมันอาณาจักรโรมันเนี่ยไม่ได้ตายนะ เพียงแต่ล่มสลาย แต่ว่าแอนติไครสต์หรือว่า ปฏิปักษ์ของพระคริสต์สามารถ และทำให้ อาณาจักรโรมันที่ล่มสลายเนี่ยนะกลับมารวมกันใหม่ จากประวัติศาสตร์นี้อาณาจักรโรมันไม่ได้ตายจริงนะครับ ยังคงอยู่เป็นประเทศต่างๆที่ทวีปยุโรปในตอนนี้ ความเห็น นี่ทั้งสองนี้ก็น่าชมเชยครับแต่ก็มีปัญหาความรุนแรงด้วย ไม่มีการฟื้นขึ้นมา จากความตายอย่างแท้จริงของคนชั่ว ก่อนการพิพากษาที่พระที่นั่งใหญ่สีขาว ตรงนี้เราต้องจำไว้นะครับ มีแต่องค์พระคริสต์เท่านั้นสามารถทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาได้ พระองค์ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมายืนต่อหน้าพระที่นั่งใหญ่สีขาว ดูในวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสิบเอ็ดถึงสิบห้า แล้วก็พระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และจะได้ออกมา บรรดาผู้ที่ได้ประพฤติดีก็ฟื้นขึ้นสู่ชีวิต บรรดาผู้ที่ได้ประพฤติชั่วก็ฟื้นขึ้นสู่การพิพากษา พระคริสต์เท่านั้นที่ทำให้คนตายฟื้นขึ้นได้ คนที่ ตายเพราะทำดีนะก็ฟื้นนะรอดคนที่ตายเพราะทำชั่วนี่ก็ฟื้นสู่การพิพากษา ซาตานไม่มีฤทธิ์จะทำได้อย่างนี้ครับไม่ได้ให้ชีวิต ซาตานนี่ก็มีความหมายหนึ่งคือผู้ทำลาย ด้วยเหตุนี้ครับเชื่อว่า สัตว์ร้ายนี่เป็นคนคนหนึ่ง ที่จะทำให้เห็นการฟื้นขึ้นจากความตายแต่ไม่ใช่ตายจริงนะเป็นการเลียนแบบนะครับเป็นการเลียนแบบจะพูดมาว่าเป็นการล่อลวงครั้งใหญ่ ในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ในยุคสุดท้ายครับ ดูในพระธรรมสองเทสโลนิกา บทที่สองข้อสิบเอ็ดนะเขาบอกเอาไว้ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการล่อลวงครั้งใหญ่ พวกเขาจะไม่ยอมรับ พระคริสต์ที่ฟื้นขึ้นมาแต่จะทำการเลียนแบบหรือปลอมการฟื้นขึ้นจากความตายของปฏิปักษ์ของพระคริสต์ วลีหนึ่งในข้อนี้ครับ เกี่ยวกับสัตว์ร้ายแล้วก็แผลนะที่ถูกฟันปางตาย แต่แผลที่ถูกฟันนั้นรักษาหายแล้ว ก็ทำให้เห็นการเลียนแบบการสิ้นพระชนและฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ คำท้าทายในตอนนั้นคือว่าพระคริสต์ได้ทำอะไร ที่ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ยังไม่ได้ทำไม่มีใครสามารถทำซ้ำการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ได้แต่ว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์นะจะทำการเลียนแบบ เลียนได้แนบเนียนเหมือนจริงจนสามารถหลอกคนทั้งโลกได้ครับ อาณาจักรโรมันก็จะฟื้นขึ้นมา ภายใต้เงื้อมือที่โหดร้ายโหดเหี้ยมของชายคนหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าแม้เขาฟื้นขึ้นจากความตายตายแล้วฟื้นขึ้นมาและโลกนี้ก็จะเชื่อ เชื่ออย่างนี้ครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้เราเห็นภาพรวมของ แอนติไครสต์หรือว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ผู้ที่ขี่ม้าขาวในวิวรณ์บทที่หก นำสันติภาพเท็จมาให้โลก บันทึกประวัติศาสตร์นี่ คนเราฆ่าฟันกันหรือว่าทำสงคราม ระหว่างชาติต่างๆระหว่างกลุ่มต่างๆนะครับที่ครั้งสำคัญสำคัญนี่ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง แล้วก็เซ็นสัญญาสันติภาพประมาณ แปดพัน ครั้ง และตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยมีเพียง สองถึงสามร้อย ปีเท่านั้นที่มีสันติภาพที่แท้จริง จี เค เชสเตอร์ตันบอกไว้อย่างถูกต้องนะครับเมื่อบอกว่าสิ่งที่ดูขัดแย้งในตอนนี้คือว่านี่เป็นยุคที่ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ว่าไม่ใช่ยุคแห่งสันติภาพ ในยุคสุดท้ายครับแอนติไครสต์หรือว่าปฏิปักษ์ของพระคริสต์นี้จะมา ใน คราบของผู้นำสันติภาพมาสู่โลก เมื่อ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์มาครับเขาก็จะเสนอสันติภาพให้แก่โลก และผู้คนก็จะบอกแม่โอ้โหสรรเสริญพระเจ้า และยกอำนาจให้เขาปกครอง นี่คือวิธีที่ทำกันใน ประเทศ ที่ถือว่าเจริญนะครับ สัตว์ร้ายยึดตำแหน่งพระเจ้าข้อสี่บอกไว้ว่า เขาทั้งหลายได้บูชาพญานาคพระพญานาคได้ให้อำนาจแก่สัตว์ร้ายนั้นเขาได้บูชาสัตว์ร้ายนั้นกล่าวว่าใครจะเปรียบปานสัตว์นี้ได้และใครสามารถจะสู้รบกับสัตว์นี้ได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่อำนาจของซาตานนี้ขึ้นสูงสุด และก็ต้องการการนมัสการจากมนุษย์ ทั้งโลกมาจะมานมัสการ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้านำเอาพระหัตถ์ของพระองค์ออกจากโลกนี้และออกจากเรา ตอนนี้ผมก็คิดว่าหลายคนจะหายไปเลยนะครับ และถ้า ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ปรากฏตัว คนหรือเราอาจจะต้องติดตามเขาอย่างสัตย์ซื่อไป ถ้าเราไม่มีวิญญาณหรือผู้เชื่อไม่มีวิญญาณของพระเจ้าในการสังเกตแยกแยะว่าอะไร คือสว่างอะไรคือความมืดหรือความดีความชั่วธรรมะอธรรมเนี่ยแยกไม่ได้ก็จะติดตามไป ในข้อสี่นี้บอกว่าคนเนี่ยได้ทำยังไงครับได้เขาได้บูชาสัตว์ร้ายนั้นกล่าวว่าใครจะเปรียบปานสัตว์นี้ได้และใครสามารถจะสู้รบกับสัตว์นี้ได้ เป็นการเลียนแบบ แต่ว่าล้อเลียนการนมัสการพระเจ้าองค์จริงแท้ พวกเขาก็บอกว่ามาเรากราบไหว้สิ่งที่ดีกว่าพระเจ้าที่ปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ข้อห้าบอกว่าสัตว์ร้ายนั้นมีปากที่พูดคำจาบจ้วงและหมิ่นประมาทพระเจ้าและทรงยอมให้มันใช้อำนาจกระทำอย่างนั้นตลอดสี่สิบสองเดือน ครับ ข้อนี้ก็บอกให้เห็นว่า สัตว์ร้ายนี้มีอำนาจครอบครองแต่ว่าเป็นเวลาเพียงสี่สิบสองเดือนเท่านั้น สี่สิบสองเดือนถ้าเป็นปีก็สามปีครึ่ง ในข้อห้านี้มีวลีว่ามีปากที่พูดคำจาบจ้วง ในพระธรรมดาเนียลได้บอกถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ บอกว่ามันจะพูดเรื่องใหญ่โตมันจะสัญญาเอามากมายให้สัญญาต่างๆพูดในโอ้โหคนเชื่อครับมีเหตุมีผล นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่เราควรจะ มีสติ เมื่อรับสื่อต่างๆครับ บรรดาผู้เชี่ยวชาญผู้รู้รวมถึงนักเทศน์นักการเมืองนักการศึกษานักข่าวครับ สื่อทางวิทยุทางโทรทัศน์ทางหนังสือพิมพ์ทางอินเทอร์เน็ต เราต้องทดสอบทุกเรื่องที่เราได้ยิน ครับ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะสามารถดึงดูดใจ ใน ข้อนี้บอกว่าโอ้โหพูดแล้วเนี่ยคนคล้อยตาม และคนในนี้คือคนทั้งโลกเนี่ยคล้อยตามได้เชื่อถือแล้วก็ติดตามไป สัตว์ร้ายกับการหมิ่นประมาทพระเจ้าข้อหกบอกว่า มันกล่าวคำหมิ่นประมาทต่อพระเจ้าต่อพระนามของพระองค์ต่อสถานที่สถิตของพระองค์และต่อผู้ที่อยู่ในสวรรค์ นี่แสดงถึงระดับของการหมิ่นประมาทนั้นนะครับ และว่าต่อสู้ กับความชอบธรรม ต่อสู้กับพระคริสต์และคริสตจักร ในสวรรค์นะครับ ข้อเจ็ดข้อแปด ทรงยอมให้มันทำสงครามกับธรรมิกชนและชนะเขาทรงประทานให้มันมีอำนาจเหนือชนทุกเผ่าทุกชาติทุกภาษาและทุกประชาชาติ และคนที่อยู่ในแผ่นดินโลกจะบูชาสัตว์ร้ายนั้นเว้นแต่คนทั้งปวงที่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนซึ่งบันทึกไว้ตั้งแต่แรกทรงสร้างโลก <coughs> ทรงยอมให้มันทำสงครามกับธรรมิกชน ธรรมิกชนในตอนนี้เป็นธรรมิกชนในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ แม้ว่าพวกเขาไม่ใช่คริสตจักรหรือคริสเตียนนะเขาจะ มีนะครับและก็บอกว่าจะพ่ายแพ้ต่อสัตว์ร้ายที่ทารุณ ผู้เชื่อจำนวนมากทั้งยิวและคนต่างชาติ จะต้องตายเพราะความเชื่อนะครับ ยืนหยัดความถูกต้องและคนที่อยู่ในแผ่นดินโลกจะบูชาสัตว์ร้ายนั้นเว้นแต่คนทั้งปวงที่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนซึ่งบันทึกไว้ตั้งแต่แรกทรงสร้างโลก ผู้นำคริสตจักรยุคแรกชื่อสเปอร์เจนบอกว่าผมดีใจที่ชื่อของผมถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสสโปดกก่อนที่ผมเกิดมาเพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงคอยจนผมมาถึงโลก พระองค์ก็จะไม่เลือกผมครับ และนี่ก็เป็นความจริงสำหรับธรรมิกชนทุกคนตั้งแต่สมัยแรกและสมัยสุดท้ายในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ช่วงเวลานี้ครับในอนาคตข้างหน้าที่เรียกว่าช่วงการทนทุกข์ใหญ่นี่ ในสามปีครึ่งทั้งหมดมีเจ็ดปีนะในส่วนหลังนะครับสามปีครึ่งนี้เป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนะครับ ตอนนั้นคริสตจักรไม่ได้อยู่นะครับคริสตจักรก็ถูกรับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ คุณผู้ฟังครับส่งมอบบทอธิบาย พระธรรมวิวรณ์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ยุคสุดท้าย แด่ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
This is the time นี่คือเวลาที่พวกเราต้องออกมาพูดต้องออกมาบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าชีวิตของเรามีพระผู้ที่สร้างเราขึ้นมาคอยดูแลอยู่ผีร้ายซาตานวิญญาณชั่วร้ายมันจะไม่มีส่วนอะไรใดๆทั้งนั้นฉันอยากจะบอกวันนี้ให้ทุกคนได้รู้กันโลกนี้มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ชีวิตที่ไม่มีพระเจ้ามันเศร้ามันเหงาสิ้นหวังสักแค่ไหนยังมีคนมากมายที่ยังตั้งคำถามว่าชีวิตเกิดมาเพื่ออะไรพระเจ้าเท่านั้นฉุดเราขึ้นมาจากมุมมืดที่มืดมิดนี่คือข่าวดีที่สุดในชีวิตนี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมาย ให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ในทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินของเรา มีผู้คนที่ต้องการได้รู้ข่าวดีมีทุ่งนาที่ต้องการที่พร้อมให้เรา เก็บเกี่ยวด้วยกัน ในวันนี้ มีเวลามีเรี่ยวแรงที่เหลือเท่าไรใครที่รู้ว่าจากนี้ชีวิตที่มี เราอาจไม่เจอ กับพรุ่งนี้ นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมายให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ในทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทย ฉันเลยอยากจะออกมาบอกในวันนี้ว่าพระองค์นั้นทรงดีที่สุดแล้วสำหรับฉันชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวแต่พระเจ้าอยู่กับฉันทรงดูแลไม่เคยทิ้งกันสักวันใช้ชีวิตเป็นเครื่องยืนยันประกาศทั่วแห่งหนอยากให้รู้พระองค์ยังทรงพระชนไม่เคยเห็นใครที่จะยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้ทุกคนพวกเราจึงมาประกาศออกไปถึงคำว่าเสริฐว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เราเลยอยากจะออกมาบอกว่าพระเจ้าทรงชำระด้วยร่างกายและโลหิตเพื่อเป็นไทย นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมายให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ในทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทย นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมายให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ในทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินของเรา จะทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทย จะกลับมารักพระองค์